สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลอีกเช่นเคยครับ วันนี้พามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มีของสวยๆงามๆนี่เห็ดโคนหลวงพี่น้อง ไป เราไปช่วยบ่าวต้อมลื้อกันเลยดีกว่า
ลือก่อนเนาะบ่ต้อมเนาะค่อยขุดเนาะ
ลื้อก่อนลื้อก่อนเดี๋ยวบ่าวต้อมลื้อก่อนนะพี่น้อง
ลือเลยจ้าลือเลยบ่ต้อม
เดี๋ยวบ่าวต้อมลื้อแล้วเรามาลุ้นกันหลายหรือบ่หลายอ่านั่นแหละ
มาสิหลายหรือหน่อยเต้ <laughs>
เดี๋ยวผมต้องขอลื้อก่อน
พอได้อยู่ได้จ้ะพี่น้อง แต่ดอกเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ดอกยังเล็กอยู่เอาไว้ไม่ได้
แต่ถ้าเอาไว้ก็คือ
ไม่ทันเขา
บ่มีแล้วจ้ะ บ่ทันเพิ่นจ้าคนเลยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นหากันวุ่นวันวุ่นวันอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
พุ่นนะพี่น้อง ออกขาวแต่ถ้าดอกใหญ่คือมันโอ้ยคือคักขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ แต่นี่ดอกน้อยก็แซ่บคือเก่าได้จ้ะพี่น้อง พาไปพัดเนาะบ่ต้อมเนาะ
พาไปพัด
พุ่นนะ ที่เห็นนี่ก็ สิประมาณนี้จ้ะ
อืม ได้แค่นี้สลุง
เอา ให้น้องปลาก่อนเอาลูกเอาใส่ตะกร้าให้ยายโหยเคยเห็นมันเอาเร็วๆ
อ๋อ
ให้น้องเคี้ยวกันลูกให้น้องเคี้ยวกันให้น้องปลากัน
เฮ้ย อืม ข้างล่างมีกระไหลขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
ใส่น้องเคี้ยว หลายทั้งนั้นนะลูกนะ หลายทั้งนั้นแหละ
คุณลุง
อืม
จะไปนั่งรอ
อืมไปนั่งรอไป หดีได้ขาน้ำนั่นแหละบะต้อมมันจะได้ขายาวๆน่ะ ป้าบังหมดบะต้อมพอนะ เต็มเลย หมดขาแต่นะ
ไม่ได้ขากับลุงเหรอ
ป้าหมดตัวต้อมเอ้ยพอนะเต็มเลยพอ
ตรงนี้มด โอ้ยสาวลุง
ไปยัง
หัก
ยาพันบะต้อม ก่อนจ้ะพี่น้อง
เมื่อกี้นี่
หมดร้อยหลายก็เลยไปถ่ายพี่น้องเนาะบะต้อม
มดมันไหลแล้วไม่ได้ดู
หมดหลายขนาดพี่น้องเอ้ย คุณมากบ่ต้อมเดี๋ยวสาวลุงค่อยเก็บสิตะกร้าเนาะ
อีหลีแต่ลุง
แต่หัวโผล่ๆบ่
นี่
ดีอีหลีแท้ๆบ่ต้อมเอ้ยดิ
หัวบ่คนโผล่เลย
อืม หัวฮอดบ่โผล่พี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเอาไว้ก็คือบ่ได้
บ่ทันเขา
บ่ทันเพิ่น เพิ่นก็หาคือกันเนาะหลายคนเนาะ
ออกจริงเหนื่อยจริง
คน ปานเศร้าให้อยู่ติ
ขุด ขุดจริง
ปานเศร้าให้เศร้านาบ่ติ
จ้ะ
นะพี่น้องขายาวๆ
ข้างหลังบ่อต้อมเมื่อกี้นี่ไม่ได้ขุดให้พี่น้องดูมดมันไหล
ได้
เฝ้าขุดพี่น้อง โชคดีขนาดเลยบัดนี้บ่อต้อม บอกสาวลุงเดี๋ยวออกไปดูเห็ดก่อนเด้อ บ่ต้อมขี่รถมอเตอร์ไซค์เลาะหา ขี่มาไม่ผิดหวังพี่น้อง เจออีหลีโอ้ยดีใจขนาดโทรหาสาวลุงสาวลุงมาไวๆ บ่ต้อมเจอเห็ด คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะพี่น้อง
บ่ให้ยาวจังได๋จ้ะพี่น้องบ่พุ่นน่ะ พี่น้องซอยเบิ่งแน่พุ่นน่ะ แต่ถ้าดอกคือได้คือมือหันเนาะบ่ต้อม
โอ้ย
โอ้ยเท่าไข่กับเป็ดไข่ห่านล้นหันโอ้ยสองตะกร้าบ่อยู่จ้ะพี่น้อง แม่นบ่บ่ต้อม อันนี้คือบ่บ่ได้ว่าว่า ขี้โม้เด้เนาะบ่ได้ขี้โม้เลย
ไม่ได้ว่าขี้โม้ ไม่ได้เวอร์เลย
แต่ถ้าพี่น้องเห็นก็สิสะออนคือกันแหละ แต่แต่ถ้าเอาจงไว้รุ่นหันกะบ่ได้คือกัน
บ่ได้
เนาะเราต้องขุดก่อน
บ่ทัน โอ้ถ้ารุ่นถ้ารุ่นนั้นต้องก็ถึงบ่าวต้อมต้องมานอนเฝ้าแล้วแหละ เอ้าถ้าไม่เชื่อพี่น้อง ถ่ายในตะกร้าถ่ายที่เฮากองไว้พี่น้องเบิ่งดู
เบิ่ง เบิ่งเฮากองไว้นะ
หลายอยู่บ่ ว่าเฮากองไว้จะกองแล้ว
พุ่นนะ
ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
พุ่นนะพี่น้อง พุ่น แล้วก็พุ่นอีก กองพุ่นอีก แล้วก็กองพุ่นอีกจ้ะพุ่น สามกองสี่กองเนาะบ่ต้อม
ครับ
อันนี้ในขานบ่ ที่ใด แห้งคุดแห้งออกเนาะบ่ต้อม เห็ดก็ได้ อ่าบ่ต้อม พุ่นน่ะ แห้งคุดไปแห้งอ่านได้เดี๋ยวนี้ ได้ในขาหั่น
ได้ได้ได้ โอ้ยเดี๋ยวปลาต้มต้องงัดก่อน หมดยังสาวลุงตรงนี้
จักหมดแล้วบ่
หมดไหม หมดยัง
บ่รู้เลยบ่ต้อมเลย บ่ต้อมอันนี้ยกโยกบุกเนาะ
เดี๋ยวดิไม่
บ่ได้บ่
ยกไม่ได้
ยกบ่ได้เลย พ่อแม่พี่น้องให้คุดให้เห็นเนาะบ่ต้อม
อืม
นั่นน่ะ อืมกันนะ
โอ้ยเราก็บรู้เนาะ เรา เรามันเสียดายเนาะสาวลุง โอ้ไม่เสียดายได้ยังไงสาวลุง
ขายาวขนาดเลย
เบิ่งดู
<laughs> บางพี่น้องคนนะ
เบิ่งดูไม่บ่ต้อมเสียดายได้ยังไง
ความยาวการยาว แต่ได้สุอันไปก็ดีเนาะบ่ต้อม
ดีแล้วสาวลุง
ดีแต่ว่าข้าวหนัก
อืมนี่สาวลุงว่าไม่ต้องนั่น เอาเนี่ยเอาขาแน่นี่
เอาได้บ่ บ่ได้ก็อย่าดบ่ต้อมถึงเสื้อเฮ็ดมาแล้ว
คลิปนี้ว้าวไปกับบ่าวต้อมนะครับ ว้าวไปด้วยกัน
ตัดเอา บังดอกมกมกพี่น้องขนาดยังบ่อาหารได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
มือนี้สาวลุง
มกขนาด ตายแล้วหัวทิ่มไปนู่นแล้วบ่ต้อม
สาวลุงอยู่บนนั้นแหละก่อน อือ บ่ต้อมมันขึ้นไม่ได้ว่ะ ติดรากไม้สาวลุง
เอาว่างนั่นแหละไม่ต้องพุดเอาว่างก่อน ยังมีเวลาใส่ตะกร้าอยู่ เดี๋ยวค่อยมารุ่นกันเนาะบ่ต้อมเนาะตอนใส่ตะกร้าเนาะได้หลายได้หน่อยเนาะ
นั่นแหละ จะได้รู้ว่า หมอต้อมพูดเรื่องจริงหมอต้อมไม่ได้โม้
คุดเมื่อยซ้ำไหน
เมื่อสำได ไม่ใช่เมื่อยไว้นู่นเบิ่งผลงานซะก่อน แหม ก็ว่าไปสะลง
จะกองแล้วบ่ต้อมหากองแล้ว
ห้าหกกองเลย ตะกร้าหมานของเรามาไม่ต้องกลัวเราพี่น้อง เต็มตะกร้า
คุดเลยว่าบ่ต้อมไปซ่ออย่างเดียวเนี่ย
โอ้ยหัวกระเด็นเลย หัวทิ่มเลยพี่น้อง
จนกระเด็นกระดอนมาพี่
ไหลหลีเนาะ
ลายนะ
สะออนเน่
โอ้ยโผยังบ่วิดปานใดเนาะบ่ต้อม
นี่
อืมเอาเอาอย่ามันบ่ต้อมอย่ามัน กำลังโผล่เลยพี่น้องเอ้ย
ตกแบบนี้เลยพี่น้อง อือหือ
มันยังห้างมาอีกเลย
ลากไม้สะลุง จะได้เด้ติดรากไม้ก็ติดพี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้เลยเอา
เอามาเนี่ยเราบ่ต้อม
นี่
ยัง โผล่อีกบ่ คุดเลยแบบถึกนาดีแล้วง่ายออกแมันบ่
ง่ายออก
แล้วเห็นอีก
เห็นอีก
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าพาเวียนหัวเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดก็บ่เท่าใดเนาะบ่ต้อมเนาะ ลงคลิปกันนะก็บ่เท่าใดแม่นบ่ล่ะ มือใหม่หัดครับธรรมดา
มือใหม่
ขอขอโทษขออภัยด้วยจ้าถ้าถ่ายทะเบียนหัวผู้ใดก็ได้
บ่ต้อมมึงทำได้สามเดือนเองพี่น้อง
ฮอดอยู่ว่าสามเดือนบ่ต้อม
ฮอดฮอดฮอดสามเดือน
บ่ต้อมทิมเธอเฮ็ดแล้วนั่น เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น บ่ต้อมมึงทำได้สามเดือนเอง อุปกรณ์อะไรมันก็ไม่พร้อมพี่น้อง
พี่น้องท่านใดก็เข้ามาก็อย่าเฝ้ารำคาญนะจ๊ะเนาะ
อย่าเฝ้ารำคาญ
เบิ่งกันนานๆไว้ก่อน แม่นบ่
เบิ่งกันนานๆ
<laughs>
เรามาช่วย บ่ต้อมลุ้นถึงห้าร้อยซับ กันไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้บ่ต้อมสาวลุงคิดว่าสัตว์ลุงเห็นนั่นน่ะ นั่นนั่นนั่นน่ะแม่นบ่บ่แม่นบ่
ไว้บ่ต้อมสับแล้วนี่
นั่นดีว่าละว่า
นี่ดิ
เบิ่งเขา บอกกับบ่ทัน อันนะฮักเลยเด้อ
หักอีกแล้ว
บ่ต้อมขุดใกล้พดบ่
บ่ต้อมเสียดายเด้
ได้สับแล้วสั้นบ่ต้อมเอ้ย
โอ้ย
นี่ก็ คำเกงไปกระบะละคำจ้ะพี่น้องพอดีแซ่บ เนาะบ่ต้อม บ่ต้องตัดออกเลยเนาะบ่ต้องผ่าเลยแม่นบ่ล่ะ
ไม่ต้องผ่า
พอดีแซ่บเลย
ขาดอีกแล้ว
เอาเทียวได้ละบ่ต้อมบ่ต้องซีเรียสอย่างไรดอกจ้า หักแล้ว เอาเตะเข้าหักก็ได้
บล็อกเดียวเอง
กรอบเนาะเห็ดนี่เนาะ
ครับ
ไปทางไหน
สต็อปก่อนทีก็สต็อปบางที
ก็บอกว่าทำไมถึงขาว ถึงถามเจ้าของทำไมถึงขาว
หัวขาว ดอกสวยๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
เอาแม่มาตั้ง เปลี่ยนกันคุดเนาะ
ไปกันคุด
เมื่อย <laughs> เพื่อนว่า เนี่ยก็เลยซอย ซอยกันอะไรบ่ต้อม
ผัดสองพี่น้อง
<laughs>
ผัดแรกบ่อต้ม
เอา
เบิ่งดอกเอาสวยนะ
อันนี้บ่ต้อมมาดิว่าละวะ ฮะน่ะ
โอ้
นี่ดิเอ้า
ย
ยังบอก บ่ ท่านโผดิน
นี่สาวลุงนี่นี่
ฮะหันดีเห็นบ่สาวลงไม่ได้เห็นเลยค่ะเกือบแล้วบ่ต้อมเอ้ย
นี่ นี่
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว
ดอกขาวๆอวบๆนะพี่น้อง
นั่นเอาไปไหนเลย ซับอีกหรอบ่
ไม่ได้สับ
สงสัยซับตอนเมื่อกี้เห็นเราบ่ต้อม
ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะ ลุ้นลุ้นกับสาวลุง เปลี่ยนให้สาวลุงขุด
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสาวลงเอาเปรียบเพิ่นมานี่พี่น้องเพิ่นว่า
สาวลุงเอาเปรียบ
โพนบักไงให้เดียวคุดว่าซั่นนะ
สาวลุงเอาเปรียบบ่าวต้อมเนาะ เฮ็ดจังได้โพนบักใหญ่เนาะ
เอ้า หัวไปทางไหนที่ว่าเบาต้อมเบ้าหามักนี่
ไม่รู้เลยสาวลุง ก็เหลืออีกวันสักสิบกว่าดอกพี่น้อง
เสร็จแล้วเนาะ
ให้สาวลุง ให้สาวลุงขุด สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ดอกสวยๆอวบๆเลยพี่น้อง ดอกตะมุตะมิ ถ้าดอกเท่าไข่เป็ดแหมไข่เป็ดไข่ไก่นะพี่น้องเอ
สองตะกร้าเอาไปอ้ยู่ได้พี่น้อง
ย สองตะกร้า
เอาไปอยู่เลยแหละบ่ต้อมเอ้ย
เอาบอยู่จริงๆพี่น้อง อันนี้ดอกบ่อต้มเจอดอกมันกำลังเริ่มโผล่ที่โผล่ก็โผล่ที่ไม่โผล่ก็ไม่โผล่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ก็ว่าบ่ได้อยู่ได้
เอาไว้ไม่ได้มันอยู่ไกล
บ่ได้เลยว่าบ่ได้เลย
มันอยู่ไกลจากบ้านเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านบ่อต้มเอาไว้แล้ว นี่มันอยู่ไกลจัดพี่น้อง ไม่แน่พี่น้องแต่บ่อต้อมเจออีกบ่อต้อมจะลงทุนมานอนเฝ้า
สาดกับหมอนเลยวะ
เอาสายกับหมอนเอาบ่อต้อมเดี๋ยวบ่อต้อมเอารถกระบะมาจอด มากางเต็นท์นอนเลย บ่ต้อมมานอนเฝ้าเลย ถ้าไม่เอางั้นมันไม่ทันเขาเลยสาวลุงถ้าไม่นอนเฝ้า แต่เขาเอาก่อนเราก็ไม่ได้ ทำคลิปให้พี่น้องดูเลย
แม่นอยู่บ่ต้อม
บ่ต้อมยอมลงทุนนำมานอนเฝ้าเลย ถ้าเจออีก สาวลุงโผล่แล้วอันนี้
ยังบ่วิทย์ได้บ่ต้อม
โอ้โหดอกใหญ่ๆเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า ดอก
ดูดูไปเรื่อยๆพี่น้อง ใกล้จบแล้วใกล้เสร็จแล้ว เมื่อกี้บ่าวต้อมก็ขุดเลยบ่าวต้อมขุดไม่ไหวเมื่อกี้นี่บ่าวต้อมปวดหลัง เลยให้สาวลุงช่วยขุด
แต่จะกองแล้วบ่ต้อม
หนึ่งกอง สอง สามสี่ห้ากองมั้งพี่น้อง
ยามเก็บเบาต้อมเก็บให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บ่ต้อมเอาเขียวไปพวกก่อนเนาะ
เดี๋ยวบ่ต้อม จะพานับกองดูพี่น้อง ว่าได้กี่กอง หลายอยู่บ่ หรือพี่ หรือพี่น้องจะว่าว่าบ่ต้อม พูดมาก เวอร์ เดี๋ยวบ่ต้อมจะเอาให้ดูให้เห็นเลย ว่าบ่ต้อมไม่ใช่เวอร์ มันเพราะมันเป็นเรื่องจริงพี่น้อง นี่แน่ผลว้าวของบ่อต้อมแล้วเนี่ย ยัดกันเลยแหละสลุง
ออกแล้ว
สามดอกเอง เหลือสามดอกเองสลุง ขุดยากไหมสลุง
เป็นหน้ากวางนะบ่ต้อม
แหมเมื่อกี้นี้บ่อต้อม เจอนั่นเลยเลยลากต้นไม้เลยเลย ลากวักใหญ่
โอ้
อืมหัวขาดแล้วไม่เป็นไรสลุงไม่เป็นไร
ย
ไม่เป็นไร ดอกเดียวแล้วดอกเดียวแล้วพี่น้อง ดอกสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไปขุดเสร็จแล้วพี่น้อง
ลุ้นกัน
ลุ้นกัน
ว่าเต็มหมดตะกร้า
ว่าเต็มหรือเปล่า อยู่ในอยู่ในตะกร้านี่ครึ่งตะกร้านะพี่น้องมาต้มไม่ได้โม้ขุดโพนนี้โพนเดียว
ไป
เอานี่กองที่หนึ่ง กองที่หนึ่ง
ไปพุ่นต่อมาต้อง พุ่นให้พี่น้อง อ้อมโพนหอมแห้งๆอยู่ไปก็ได้
อ้อมโพนเลยพี่น้องอันนี้กองที่สอง นี่ กองที่สอง ไปดูกองที่สามพี่น้อง นี่กองที่สาม
พี่น้อง เตรียมตะกร้าแล้วเนาะบ่าวต้อม
ยังเหลืออีกสามกองพี่น้อง
บ่าวต้อมได้เอาถุงพลาสติกมาบ่
ไม่ได้เอามา
มาได้มา กองที่สาม
กองที่สาม
ปุ่นนะเตรียมตะกร้าเลยพี่น้องไว้ก่อน
นี่กองที่สาม
ปุ่นนะ
นี่กองที่สี่ กองที่สี่อยู่ที่ปอต้อมนี่ กองที่สี่วางวางแบบนี้เลยเนาะสลง
จ้าวางไปให้เลยบ่าวต้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่หมด
ไปมาหมดอีนี่แหละ
กองที่สี่ นี่กองที่ห้า
จนพูนเนาะบ่าวต้อม พูดนะจนพูดไหมพี่น้องพูดนะสาวลงมาได้บ้าเอาได้จ้ะ
ไม่ได้โม้
ฮะเด้สองดอกนะบ่าวต้อม
เดี๋ยวเก็บบ่ต้องเก็บนี้ก่อน วันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยกันแล้วกันครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากพามาขุดเห็ดโคนหลวง
โคนใหญ่ๆ
โคนใหญ่ๆหนึ่งตะกร้าเต็มๆเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอด
ยกนะบ่าวต้อม ยกเนาะ
วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายไป